สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่อง nuplechannel ค่ะ และนี่คือ Tarot Artist นะคะมาถึงดวงความรักในเดือนกุมภาพันธ์แล้วค่ะ มาดูกันว่าวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กุมภาพันธ์นะ ความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้าง รอบนี้เราเริ่มกันที่คนธาตุน้ำค่ะกรกฎพิจิกมีนนะเหมือนเดิม เรามาดูกันว่าคนทุกสถานะไม่ว่าจะโสดความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือว่ามีคู่แล้วเนี่ยความรักของคุณสถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้างนะ เรามีไพ่ทั้งหมด สี่สำรับเหมือนเดิมนะคะ คู่บุญ Character Emotion Card ยังสั่งได้นะคะ แล้วก็ Love Story Oracle แล้วเราก็มาใช้ไพ่ใหม่นะคะ Enigma Elements นะคะ Tarot นะ เรามาดูกันว่าไพ่จะเล่าเรื่องราวของคุณยังไงบ้างสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะคะ ช่องของเปิ้ลเป็นการดูแบบโหราศาสตร์สากลค่ะ เพราะฉะนั้นการแบ่งวันที่ราศีจะไม่ตรงของไทย ถ้าคุณไม่แน่ใจว่าคุณอยู่ในราศีธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีหรือเปล่าเช็ควันเกิดของคุณที่ใต้คลิปดูก่อนได้เลยนะคะ ถ้าเกิดใช่คลิปนี้เป็นของคุณ แต่ถ้าไม่ตรงแปลว่าที่คุณทราบอยู่เป็นราศีแบบไทยเนอะลองเปิดใจดูแบบสากลดูก่อนว่าตรงมากน้อยแค่ไหน ถ้ารู้สึกอยากจะดูแบบไทยร่วมด้วยก็สามารถทำได้กับอีกแบบนึงถ้าคุณรู้เวลาเกิดเป๊ะๆนะเปิ้ลแนะนำให้คุณหาลัคนาเปิ้ลมีสอนหาลัคนาแบบง่ายเอาไว้ให้ ช่องเปิ้ลจะยึดวันเกิดกับลัคนาเป็นหลักสองอย่างส่วนใครอยากจะดูตามดาวจันทร์ดาวศุกร์หรือว่าราศีแบบไทยก็สามารถทำได้เพราะคลิปแบบนี้เป็น general reading เนาะทำให้คนหมู่มากพลังงานอาจจะตรง หรือไม่ตรงก็ได้ดูเป็นแนวทาง guideline ดีที่สุดดูเป็น entertainment เนาะถ้าเกิดว่าฟังแล้วไม่สบายใจทิ้งไว้ตรงนั้น มันไม่ใช่ดวงของคุณ แต่ถ้าเกิดว่าฟังแล้วเออมันได้ข้อคิดมันได้แนวทางอะไรเอาไปปรับใช้เปิ้ลก็ยินดีมากๆเลย ก่อนที่จะไปดูการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วเรามาลุ้นกัน เรามาเริ่มกันที่ไพ่คู่บุญก่อนเลยเนาะ มาไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรคนธาตุน้ำบ้างกรกฎพิจิกมีนนะไพ่คู่บุญอยากจะบอกอะไรในเดือนกุมภาพันธ์เนาะต้นเดือนครึ่งเดือนแรกแบบนี้นะไพ่อยากบอกอะไรให้กับคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนคะมากรกฎพิจิกมีนไพ่บอกว่าสัมผัสพิเศษอ่ะจริงๆคนธาตุน้ำเป็นคนมีเซนส์อยู่แล้วนะก็ต้องบอกว่าไม่ว่าจะเป็นราศีกรกฎพิจิกมีนด้วยความเป็นธาตุน้ำนะคุณจะมีความ sentimental คุณจะมีความเข้าถึงอารมณ์ความรู้สึกได้ง่ายแล้วก็จะมีเซนส์อยู่แล้วอันนี้เป็นปกติของคนธาตุน้ำแล้วช่วงนี้เนี่ยพอมันขึ้นมาแบบนี้แปลว่าคุณจะมีเซนส์เป็นพิเศษอ่ะเซนส์ในที่นี้คุณอาจจะมีความเอ๊ะนึกออกไหมอะไรที่มันเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกอ่ะเป็นไปได้ว่าคุณเชื่อสัญชาตญาณตัวเองได้ในภาพเห็นไหมเหมือนมีใครมากระซิบบอกคุณนะอาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ถ้าเราไม่ได้มองในเรื่องของ ความงมงายนะอาจจะมีใครมาบอกคุณก็ได้หรือคุณไปส่องส่องดูดูแล้วคุณก็ไปรู้ความจริงอะไรบางอย่างที่คุณอยากรู้ก็เป็นไปได้หรืออีกอันนึงอย่างที่บอกเนาะมันก็จะเป็นเรื่องของเซนส์จริงๆก็ได้เช่นกันเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าใบนี้เนาะสัมผัสพิเศษจะลิงก์กับคุณแต่ละสถานะยังไงบ้างเรามาเริ่มกันที่ไพ่ Character Emotion Cards ก่อนมาดูอารมณ์ความรู้สึกสถานการณ์ชีวิตของคุณในช่วงนี้เนาะจะเป็นยังไงบ้างคนธาตุน้ำไม่ว่าคุณจะเป็นคน status ไหนก็ตามนะโสดสนิทมีคนคุยมีคู่แล้วมา ธาตุน้ำอารมณ์ศิลปินนะติดตามแบบคนธาตุน้ำรสนิยมดีอ่ารักความสมบูรณ์แบบนักวางแผนรักอิสระแล้วก็หัวโบราณอ่ะ energy ค่อนข้างจะโอเคนะเปิ้ลมองว่าคุณจะไม่กระโตกกระตากถึงแม้ว่าคุณจะรับรู้หรือว่าคุณจะเอ๊ะหรือคุณจะรู้สึกว่าคุณมีเซนส์ใดๆก็ตามคุณจะมองหาหลักฐานก่อนเนาะเพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรถ้าเกิดคุณเป็นคนโสดอยู่คุณรู้สึกว่าคนคนนี้ต้องชอบเราแน่เลยหรือว่ามีความอะไรกับเราสักอย่างไม่ว่าจะเป็นชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะคุณจะสังเกตอ่าคุณจะสังเกตว่าเออเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆไหมซึ่งคุณก็จะยังไม่ได้รีบสานสัมพันธ์ถ้ามีคนไม่ชอบคุณอ่ะคุณก็จะแค่ดูเฉยๆคุณจะไม่ไปหาเรื่องไม่ไปทะเลาะเบาะแวงเนาะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่ามีใครบางคนมาชอบคุณอะไรแบบนี้เนาะคุณจะยังเล็งๆดูท่าทีก่อนคุณจะไม่ได้ action เข้าไปแบบแสดงออกอะไรชัดเจนเพราะรักอิสระเนี่ยแปลว่าใครที่ยังโสดอยู่เปิ้ลมองว่าคุณก็ยังอยากโสดต่อไปแต่ว่ายังค่อยๆดูอ่ะคือไม่รีบเนาะรักความสมบูรณ์แบบคือดูให้ดีๆก่อนว่าจะไม่เงิบจะไม่รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเอ่อแบบเข้าใจผิดอะไรแบบนี้เนาะส่วนใครที่เป็นคนมีความสัมพันธ์เปิ้ลก็มองว่าคุณก็ยังอยู่ในช่วงของการที่ค่อยๆคิดตรึกตรองในความสัมพันธ์นี้อยู่นะว่ามันจะโอเคไหมมันจะยังไงคืออยากมีแฟนที่ใช่จริงๆอะไรเงี้ยเราก็จะไม่รีบในความสัมพันธ์เนอะ energy ไม่ได้รู้สึกนอยไม่ได้รู้สึกทุกข์นะเปิ้ลมองว่าคุณคิดเยอะขึ้นอ่าประมาณนี้ในขณะที่คนมีคู่ค่ะเหมือนกันคุณอาจจะมีพื้นที่ให้กันและกันมากขึ้นนะแล้วก็ สังเกตสังเกตสังการในคู่ของตัวเองมากขึ้นแล้วก็ถามว่ามีปัญหาในเรื่องความสัมพันธ์ไหมไม่เห็นเนอะโหโบราณแปลว่าคุณค่อนข้างจะรักเดียวใจเดียวแล้วก็อาจจะมีความท่าทะเลาะหรือมีปัญหากันนะมันจะมีความแบบเหมือนเราอยากให้เขาทำในสิ่งที่มันอาจจะเป็นข้อเสียอยากให้ปรับปรุงแก้ไขอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่าเนาะแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นในเชิงที่ทะเลาะเบาะแว้งอะไรที่มันรุนแรงเนอะเพราะ energy ของไพ่ Character Emotion Cards อะไม่ได้มีอะไรที่ไม่ดีแต่เดี๋ยวเราไปดูค่ะว่ามันจะไปพูดใน tarot ว่ายังไงบ้างนะอ่ะไปเริ่มกันเลยกับ tarot นะคะคนโสดก่อนจะโสดสนิทเลยก็ได้นะแบบตายแล้วฉันมีแต่ทำงานจะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าไปแอบชอบแอบมองใครหรือว่าเรารู้สึกว่ามีใครมาชอบเรามันจะมีจริงๆไหมนะในช่วงสิบห้าวันนี้ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ในช่วงวาเลนไทน์ด้วยจะมีใครมาบอกรักอะไรยังไงเราไหมนะมาคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะมาดูกันความรักจะเป็นยังไงคนโสด ไพ่บอกว่า Empress ว้าว สามไม้อ่า แปดดาบ แปดถ้วย สี่ดาบนะคะ แล้วก็อัศวินดาบอ่ะคุณมีความระแวง มีความช่างสังเกต มีความสงสัยจริงๆด้วย Empress เป็นไพ่ของคนที่รักตัวเองนะ อย่างที่เปิ้ลบอกจาก Character Emotion Card เลยว่า คนโสดธาตุน้ำไม่ว่าจะมีคนชอบอ่าไหมหรือว่าคุณแบบมีคนคุยคุยอยู่ไหมหรือคุณไปชอบเขาหรือเขามาชอบเราหรือคุณจะโสดสนิทใดๆก็ตาม ช่วงนี้คุณจะรักตัวเองเนาะ Empress เป็นไพ่ของการดูแลตัวเองดี รักตัวเองยังรู้สึกเห็นคุณค่าในตัวเองอะ่ะเพราะฉะนั้นคุณจะยังไม่ได้พร้อมมีความสัมพันธ์ถ้าไม่ได้เป็นคนที่ใช่จริงๆเนาะอาจจะมีคนเข้ามาสานสัมพันธ์กับคุณนะแต่คุณจะรู้สึกว่าถ้าเกิดใครเข้ามาแล้วมันไม่ตรงสเปคจริงๆอ่ะคุณจะ ดูท่าทีไปก่อนอ่าหรือบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าเขามาชอบเราแต่เราไม่ชอบเขาเนาะเราก็พยายาม อ่าทำเป็นเหมือนไม่รับรู้ว่าแบบเออเขามาชอบเราอะไรแบบนี้ก็ได้มันเลยมีไพ่แปดดาบคือจริงๆรู้ทั้งรู้นะว่ามันมีคนมาชอบเราแต่ว่าเราไม่ชอบเขาเราอาจจะต้องวางตัวพยายามทำตัวนิ่งๆแบบนี้ก็เป็นไม่ได้คุณรอคอยความรักที่ใช่ค่ะสามไม้ขึ้นมาแปลว่าเรารอคอยความรักที่ใช่ความรักที่สมหวังจริงๆเนอะอาจจะเป็นรักทางไกลอาจจะเป็นเดทออนไลน์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันใครที่มีคู่กรณีมีคนคุยในเชิงที่เป็นรักทางไกลหรือว่าคนไกลๆคนที่เราคิดถึงไม่ได้คุยกันมานานหรือว่าคนที่บล็อกไปเนี่ยสถานการณ์ช่วงจังหวะเวลาเนี้ยมันยังนิ่งอยู่นะใครที่มีคนในใจเนอะแล้วความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนแบบเว้นระยะมีการบล็อกกันหรือมีการไม่คุยกันเนี่ยสิบห้าวันนี้มันจะยังนิ่งๆนะเปิ้ลไม่เห็นว่ามีการพูดคุยกันแต่ว่าอาจจะมีการไปส่องส่องได้ส่องเท่าที่ส่องได้เนอะเพราะแปดดาบมันหมายถึงว่ามันอาจจะมีการบล็อกกันเกิดขึ้นมันก็จะเห็นได้เท่าที่เราเห็นนึกออกปะประมาณนั้นแล้วก็อาจจะยังไม่ได้พูดคุยอะไรกันส่วนถามว่าคุณ move on ไหมเปิ้ลก็ไม่เห็นว่าคุณ move on ถามว่าพยายามจะ move on ไหมมันยังอยู่ในช่วงของภาวะการแบบยังไม่เข้าใจมากกว่าเปิ้ลว่าการที่คุณไม่ได้คุยกันมันอาจจะยังไม่ได้มีเหตุมีผลหรือว่ามันไม่ได้มีการเคลียร์เนาะตัวเราเองก็เลยรู้สึกว่างั้นก็พักไว้ก่อนไปทำงานหาเงินอะไรกันไปแล้วก็ไม่ใช่ว่าไม่คิดเรื่องความรักนะแต่มันทำอะไรไม่ได้มากกว่าเออสำหรับใครที่มีคู่กรณีมีคนคุยแล้วมีปัญหาความสัมพันธ์เนาะความสัมพันธ์ดูมีระยะหรือว่าเว้นระยะไม่ได้คุยกันถูกบล็อกอะไรแบบเนี้ยมันจะอยู่ในภาวะนิ่งๆนะมันจะยังทำอะไรไม่ได้มากซึ่งถามว่าคุณมีเซนส์ไหมคุณอาจจะรู้อยู่แก่ใจก็ได้ค่ะว่าไอ้การที่เขาบล็อกคุณเป็นเพราะอะไรเพราะเขาไปคุยกับคนอื่นแล้วเขาไปเลือกคนอื่นแล้วหรือว่า เขาไม่ได้ชอบคุณจริงๆหรือใดๆก็ตามคุณอาจจะรู้อยู่แก่ใจแต่ตัวเราเองอาจจะยังรู้สึกยังยอมรับความจริงไม่ได้อ่ะแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะอันนี้กรณีคนโสดที่ไปแอบชอบแอบมองหรือว่ามีคนคุยมาก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้มันเงียบหายไปนะคะส่วนใครที่โสดสนิทเลยเพราะว่าดีที่สุดกับการที่เราหันมารักตัวเองก่อนสิบห้าวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าเออคนที่เข้ามายังไม่โดนสเปคยังไม่ตรงใจเข้ามาก็อาจจะยังไม่ได้มีความจริงจังจริงใจอะไรเงี้ยแล้วก็เข้ามาจะทำให้คุณทุกข์มากกว่าสุขคุณก็เลยเลือกที่จะมีความสุขกับตัวเองมากกว่าก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้น energy ของคนโสดธาตุน้ำเปิ้ลมองว่าโสดต่อไปก่อนนะจ๊ะยังไม่ต้องรีบแต่ถ้าเกิดมีคนเข้ามาคุณจะคุยได้ไหม ก็คุยได้นะ ส่วนใครรอคนเก่าๆ ก็อาจจะยังไม่ได้มีวี่แววว่าจะกลับมานะคะอ่ะ Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนความรักธาตุน้ำนะ คนโสดธาตุน้ำนะคะ มาคนโสดธาตุน้ำไพ่อยากบอกอะไรคุณนะ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ค่ะ Respect ค่ะ ความสัมพันธ์นี้ต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันเนาะ แปลว่าเราก็จะไม่ไป กดดันหรือจะไม่ไปตามหาเขาในกรณีที่ความสัมพันธ์มันเงียบหายหรือว่าเขาบล็อกเราไปหรือใดๆเนาะเปิ้ลมองเห็นว่าคุณก็อยู่ในพื้นที่ของคุณคุณไม่ได้ไปพยายามไม่ได้ไปกดดันไม่ได้อะไรเนาะมันก็แสดงถึงความให้เกียรติก็แล้วกันเนาะหรือในความสัมพันธ์เนี้ยใครก็ตามที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์กับคุณนะ respect เป็นสิ่งที่เป็นปัจจัยที่สำคัญในการพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์เหมือนกัน ถ้าเข้ามาให้เกียรติคุณอ่ะคุณก็ค่อยรับพิจารณา แต่ถ้าเข้ามามาเอาเปรียบมาทำอะไรที่มันไม่ดีหรือว่าไม่ให้เกียรติไม่มองเห็นคุณค่าในตัวคุณอ่ะคุณก็จะไม่เอาเพราะว่าคุณเป็น Empress ไง Empress คือคนที่รู้คุณค่าในตัวเอง ถ้าใครเข้ามาแล้วทำไม่ดีกับคุณ คุณจะให้เกียรติตัวเอง คุณก็จะไม่รับรักนั้น หรือว่าคุณก็จะแบบไม่เอาความสัมพันธ์นั้นโดยเด็ดขาดนะ ซึ่งถามว่าเป็นสิ่งที่ดีไหมเปิ้ลมองว่าดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบเลยค่ะในเรื่องความรักเนาะอืมค่อยเป็นค่อยไป เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพออ่ะเปิ้ลก็จะบอกว่าในเมื่อเรารักตัวเองแล้วอะคนที่จะเข้ามาก็ต้องรักคุณเท่าๆกับที่คุณรักตัวเองเนาะต่อมาคนมีความสัมพันธ์บ้างค่ะ มีคนคุยแต่ยังไม่มีสถานะนะ มาดูกันว่า หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์เนี่ยจะขยับความสัมพันธ์ไหมหรือความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรมานะคะ คนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนที่มีคนคุยนะ ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงเอ่ย กรกฎพิจิกมีน Strength อ่า The Fool Temperance อ่ะ หัวเราะเลย Hierophant นะคะ แล้วก็ The Lovers นะ แล้วก็ Ten of Swords นะคะ อ่ะความสัมพันธ์นี้นะก็ต้องบอกค่ะวนเวียนเนาะยังไม่สามารถพัฒนาอะไรได้เพราะมี The Fool ขึ้นมาทำไมไม่รู้พอมันมี Hierophant กับ The Lovers แล้วมีสิบดาบขึ้นมาเปิ้ลรู้สึกว่าคุณไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นรักสามเศร้าหรือเปล่า อาจจะเป็นรักเราสามคนสี่คนแบบนี้ก็ได้ แล้วเราก็รู้ทั้งรู้ค่ะ เพราะว่ามันมีสิบดาบเนาะว่าความสัมพันธ์นี้พัฒนาไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเรามีคู่อยู่แล้วแล้วดันไปชอบคนนี้เป็นคนคุย หรือคนคุยคนนี้ของเราเขามีคู่มีแฟนแล้วแบบนี้ก็ได้เพราะมี Hierophant เนาะเป็นไพ่ของความมั่นคง อยู่มานานเขาอาจจะมีความสัมพันธ์ของเขาอยู่มานาน แล้วมันมี The Lovers คือเป็น choice เป็นตัวเลือกเนาะแล้วตัวเราเองก็เป็น The Fool มันแปลว่าเรายังไม่สามารถสานสัมพันธ์อะไรกับเขาได้ ซึ่งคุณรู้แก่ใจค่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่ขยับนะ ในกรณีที่เป็นรักสามเศร้าสี่เศร้านะ คือถ้าคุณมีแฟนแล้วความสัมพันธ์นี้คุณก็แค่อยากคุย แต่ถามว่าจะทำอะไรไปมากกว่านี้ไหมก็คงทำอะไรไปไม่ได้ เพราะว่าคุณก็ยังมั่นคงกับคู่ของคุณอยู่ ในขณะที่เป็นทางตรงกันข้ามถ้าเป็น vice versa นะคุณไปเจอคนที่เขามีคู่มีแฟนแล้ว ความสัมพันธ์กับคุณนะมันก็มีความรู้สึก happy ดีดานะ แต่ถามว่าเขาจะไปเลิกกับคนของเขาไหมก็ไม่ มันก็เลยทำให้เรามีความ สุขไม่สนิทอะสุขไม่เต็มที่สุขเล็กๆพอถึงเวลาจริงๆเราก็ทุกข์เนาะเราอาจจะหลอกตัวเองว่าเรามีความสุขทั้งที่จริงๆแล้วมันมีความทุกข์ค่ะเพราะสิบดาบมันเป็นไพ่ของความผิดหวังเสียใจเห็นไหมร้องไห้จมกองเลือดน้ำตานองนะคะอายไลเนอร์เลอะหมดเลยแปลว่าเราก็มีความรู้สึกว่า เจ็บปวดเนาะแต่ถามว่าจะ move on ได้ไหมมันมีความวนเวียนเนาะ temperance นะกับ strength นะคะมันเป็นไพ่ infinity เนาะเป็นการแบบ พยายามจะสมดุลอารมณ์ไม่ให้ทุกข์จนเกินไปคือถ้าเกิดคุณอยู่ในสถานการณ์แบบนี้จริงๆเนี่ยมันมีทางเลือกให้คุณแค่ทางเดียวค่ะคือถ้าเกิดว่าคุณจะอยู่อ่ะแปลว่าคุณต้องยอมรับสภาพเพราะเขาจะไม่เลิกกับแฟนเขาหรือคุณจะไม่เลิกกับแฟนคุณมันก็จะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วถ้าเราปล่อยวางได้เราเข้าใจได้เราจะไม่ทุกข์ซึ่งจากไพ่เนี้ยเปิ้ลเห็นว่าคุณยังทำใจไม่ได้เนาะไม่ว่าจะเป็นเคสไหนก็ตามหรืออีกทางหนึ่งคือคุณจำเป็นจะต้องออกไปจากความสัมพันธ์นี้ซึ่งถามว่าเปิ้ลเห็นว่าคุณออกได้ไหมณตอนนี้มันเหมือนเรายังทำใจออกไม่ได้เออมันก็เลยเหมือนกับว่าเรายังนอนนิ่งๆเนาะยังมีดาบแทงเราอยู่แล้วเราก็ยังนอนอยู่นิ่งๆไม่รู้จะทำยังไงถามว่ายังมีการพูดคุยสานสัมพันธ์กันไหมมีแน่นอนค่ะถ้าเกิดใครมีการเงียบหายไปเดี๋ยวมันจะมีการวนมาพูดคุยกันคือมันเป็นความสัมพันธ์ที่วนเวียนแต่ถามว่าพัฒนาได้ไหมมันก็พัฒนาไม่ได้เพราะฉะนั้นเซนส์ของคุณเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่ลองรันหรอกมันไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หรอกอยู่ที่เราค่ะว่าเราจะเลือกอะไรนะอันนี้ก็คือคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะมา ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Self Love คุณจำเป็นต้องกลับมารักตัวเองก่อนนะเมื่อไหร่ที่คุณรักตัวเองมากพอคุณจะรู้ค่ะว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์แบบนี้เนอะต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเคสนี้ของคนธาตุน้ำเนี่ยมันขึ้นมาชัดเป็นเรื่องของสามเศร้าสี่เศร้าแน่นอนถ้าคุณไม่ได้อยู่ในความสัมพันธ์สามเศร้าสี่เศร้าให้กระโดดไปดูคนโสดเลยนะเพราะคนโสดมันมี energy ของความเป็นคนโสดจริงๆอยู่ด้วยนะแต่ถ้าเป็นคนคุยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าสี่เศร้าเท่านั้นกลับมารักตัวเองก่อนเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรักตัวเองมากพอคุณจะรู้ว่าทำไมฉันจำเป็นจะต้องอยู่ในสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่มัน toxic ด้วยนะทำไมฉันถึงต้องเป็นคนถูกเลือกนะทำไมฉันต้องเป็นคนที่อยู่ในเกมแทนที่เราจะต้องเป็นคนที่สามารถกำหนดกฎเกณฑ์ชีวิตตัวเองได้อะเมื่อไหร่นั่นแหละเมื่อไหร่ที่คุณเข้มแข็งพอคุณจะสามารถลุกออกมาได้ก็เป็นกำลังใจให้ก็แล้วกันเนาะไพ่ก็เลยแนะนำให้คุณรักตัวเองก่อนนะจ๊ะต่อมาคนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนบ้างคนมีคู่ธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะความรักของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนะสถานการณ์ความรักของคนมีคู่คือมีแฟนแล้วหรือว่าจะแต่งงานแล้วก็ได้ energy ครึ่งเดือนแรกของเดือนกุมภาพันธ์ค่ะความรักของคุณสามเหรียญอะ Death ว้าว คิงถือไม้นะคะ เด็กถือดาบอ่า ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็สี่ถ้วยอ่ะมันมีความไม่ค่อยได้ดั่งใจนะเปิ้ลมองว่าในใจลึกๆของเรามันมีความเยอะอย่างที่บอกจาก Character Emotion Card ใช่ไหมว่าเราเป็นคน perfectionist เราอาจจะเป็นคน detail เราอาจจะอยากให้เขาแก้ปัญหานู่นนี่นั่น แก้ไขในจุดบกพร่อง จุดที่เรารู้สึกว่ามันเป็นข้อไม่ดี อยากให้เขาแก้ไข แต่เขาอาจจะไม่ยอมแก้ หรือมันเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนานเป็นไม่ได้ทั้งหมดเนอะแล้วคุณก็เลยนอยเฟลถึงแม้ว่าจะมีการพูดคุยกันหลายรอบว่าให้แก้ปัญหาตรงนี้ตรงนั้นอะไรเงี้ยมันก็อาจจะยังยากอยู่ เหมือนที่ Character Emotion Card บอกนะ ใครยังไม่ดูย้อนกลับไปดูได้นะเปิ้ลบอกแล้วว่าไม่ได้เป็นปัญหาเรื่องสามเศร้าหรือใดๆสำหรับคนมีคู่นะที่เปิ้ลเห็นนะ แต่มันเป็นปัญหาเรื่องความหยุมหยิมความแบบไม่เป็นดั่งใจที่เราต้องการอะไรเงี้ยความเป๊ะความแบบอยากให้เขาทำในสิ่งที่เราอยากให้เขาทำอะไรแบบเนี้ยซะมากกว่ามันก็เลยมีความน่าเบื่อค่ะมีความไม่ได้ดั่งใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็มองว่าช่วงนี้เนี่ยถ้าเป็นไปได้ก็อาจจะนิ่งๆเนอะคุยกันได้นะ มันจะมีการพูดคุยกันได้ค่ะ แต่การพูดคุยของคุณมันจะดูมีความแบบ ไม่อยากทะเลาะเนอะพอเราไม่อยากทะเลาะเนี่ยมันก็จะมีกำแพงประมาณหนึ่งคืออะไรที่แบบไม่ได้ดั่งใจเราก็จะเลือกที่จะแบบ ไม่พูดถึงมันอะไรเงี้ยซึ่งถามว่ามันแก้ไหมมันก็เลยไม่ได้แก้ไงเพราะตัวคุณเองไม่ได้ยอมรับในสิ่งที่เขาเป็นหรือไม่ได้ยอมรับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่ามันจะต้องเป็นแบบนี้นะคุณจะมีความสุขมากขึ้นได้ถ้าคุณให้อภัยตัวคุณเองให้อภัยตัวเขาแล้วก็ปล่อยวางเรื่องไหนคุณต้องคิดอย่างนี้เรื่องไหนที่ปล่อยวางได้ให้ปล่อยวางถ้าเรื่องที่คุณทะเลาะกับแฟนของคุณเนี่ยยืดเยื้อยาวนานมานานเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราปล่อยวางไม่ได้จริงๆก็จำเป็นจะต้องพูดคุยนะสามเหรียญขึ้นมาแปลว่าพูดคุยกันได้เดทขึ้นมาแปลว่าถ้ามันมีการปรับเปลี่ยนแบบจริงๆจังๆหรือมีการพูดคุยแบบเป็นจริงเป็นจังเนี่ยมันจะสามารถแก้ได้แต่บางครั้งอะด้วยความสัมพันธ์มันอาจจะไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาด้วยตัวเราเองถูกไหมเราอาจจะอยากให้เขาแก้ซึ่งถามว่าถ้าเขาไม่แก้มันจะทำอะไรได้เราก็คงทำอะไรไม่ได้มากนอกจากหนึ่งคือยอมรับและปล่อยวางคุณจะมีความสุขมากขึ้นหรือสองถ้าเรายอมรับไม่ได้จริงๆแปลว่าเราต้องมาพิจารณาแล้วว่าหรือว่าคนนี้มันคือคนที่ไม่ใช่กันแน่นึกออกปะคือเราจะไปฝืน modify ในสิ่งที่มันไม่ได้เป็นอะเหมือนแก้วเป็นสีเขียวแต่เราอยากได้แก้วสีขาวแต่คุณดันไปซื้อแก้วสีเขียวมาสุดท้ายเอาสีเขียวมาชุบสีมันก็จะยังไม่ได้อยู่ดีสุดท้ายคุณก็ต้องอาจจะต้องเลือกทิ้งแก้วสีเขียวไปเพื่อไปหาแก้วสีขาวใบใหม่ก็เป็นไปได้เช่นกันอ่ะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราเนอะเด็กถือดาบขึ้นมาก็ต้องบอกว่าเรามีความแบบละเอียดสังเกตระแวงอะไรต่างๆนะอีกอย่างหนึ่งที่บอลรู้สึกว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้นคือหลับตาข้างหนึ่งได้บ้างก็จะดีอะไรที่มันแบบไม่ต้องไปดูเยอะไม่ต้องไปละเอียดปล่อยวางปล่อยผ่านอะไรไปบ้างเนอะแล้วให้ความไว้ใจกัน มีมากขึ้นเนาะใช้ความไว้วางใจซึ่งกันและกันมากขึ้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นในความสัมพันธ์ค่ะบางทีเราไปกดดันเราไปเหมือนแบบสังเกตว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องทำอย่างนี้แน่ๆเลยแบบที่เราไม่ชอบเนาะแล้วปรากฏเขาก็ทำจริงๆคุณก็จะเห็นไหมว่าแล้วต้องเป็นเหมือนเดิมว่าแล้วว่าแก้ไม่ได้ว่าแล้วอย่างงู้นอย่างนี้แล้วคุณก็จะมีความไม่มีความสุขอ่ะเพราะรู้สึกว่า energy ของคนธาตุน้ำที่มีคู่เนี่ยคุณค่อนข้างจะเหมือนคาดหวังอะไรหลายๆอย่างให้เป็นไปตามใจคุณเนาะแต่ว่าคนสองคนเนาะเราจะไปกดดันให้เขาไปทำแบบที่คุณอยากได้ทั้งหมดมันเป็นไปไม่ได้หรอกขนาดตัวเราเองอะถามตัวเองนะคุณสามารถมีวินัยกฎเกณฑ์บังคับตัวเองในสิ่งที่คุณอยากได้จริงๆหรอเออบังคับตัวเองอะมันง่ายกว่านะคุณยังบังคับไม่ได้เลยแต่คุณเลือกที่จะไปบังคับอีกคนนึงเพราะว่ามันสะดวกใจคุณกว่าไงนึกออกปะคือเราไม่ต้องเหนื่อยแต่ว่าเราไปบังคับให้อีกคนนึงทำมันยากกว่านะความจริงแล้วอะเพราะฉะนั้นปล่อยวางคือสิ่งที่จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้นอันนี้ก็คือคำแนะนำจากไพ่ก็แล้วกันเนาะแต่โดยรวมก็ไม่ได้เห็นว่ามีปัญหารุนแรงนะยกเว้นว่าคุณจะคิดทบทวนอย่างที่เปิ้ลบอกว่าถ้ามันเป็นปัญหาที่ยิ่งใหญ่คือคุณรับไม่ได้กับสิ่งนี้จริงๆอ่ะมันก็อาจจะต้องมานั่งทบทวนค่ะว่าหรือคนคนนี้คือคนที่ไม่ใช่แล้วเราควรจำเป็นต้อง จบความสัมพันธ์และไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่กันแน่เนาะอ่ะต่อมา Love Story Oracle หนึ่งใบให้คนมีคู่ความสัมพันธ์ชัดเจนนะจ๊ะ อือฮึ Commitment อ่ะมันมีความผูกพันกันนะเปิ้ลมองว่าการปล่อยวางจะเป็นสิ่งที่คุณมีความสุขมากที่สุดเพราะอย่าง commitment ขึ้นมาเรามีความผูกพันกันมากเนาะแล้วเราก็มีความแบบมันก็ต้องมีลิ้นกับฟันบ้างมันมีความไม่เข้าใจกันบ้างมันมีความแบบ ไม่ได้ดั่งใจบ้างขอให้คุณลดทำตัวสบายๆค่ะไม่ตึงจนเกินไปเนาะและไม่หย่อนจนเกินไปเดินทางสายกลางเปิ้ลคิดว่าคุณจะมีความสุขกับความสัมพันธ์นี้ได้เพราะไพ่ขึ้นมาว่า commitment นะคุณไม่ได้อยากเลิกกับเขาถ้ามันไม่ได้สุดๆจริงๆถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็แนะนำว่าให้คุณปล่อยวางอย่าตึงจนเกินไปมันไม่มีอะไรหรอกที่จะ perfect หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวเราเองก็มีข้อเสียเขาก็ต้องยอมรับในตัวเราเหมือนกันใช่ไหมไม่ใช่เรามองแต่มองในฝั่งของเราว่าเราอยากให้เขาเป็นหนึ่ง สอง สาม สี่แต่เราเคยแก้ไขที่ตัวเองไหมอ่ะอันนี้ก็ต้องมาพิจารณาเช่นกันนะคะเพื่อให้ความสัมพันธ์มีความสุขมากที่สุดก็ มองบวกแล้วก็ปรับจูนเนาะแล้วก็อย่าตึงจนเกินไปแค่นี้ก็จะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณไปต่อได้อย่างมีความสุขนะคะนี่คือทั้งหมดของความรักของคนธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์หกแปดนะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เปิ้ลจะอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะส่วนใครที่ชอบคลิปมากๆกด Super Thanks เป็นกำลังใจให้เปิ้ลสนับสนุนช่องเปิ้ลก็จะขอบคุณมากๆเลยอ่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ